สวัสดีครับ วันนี้ เป็น EP ที่ 2 นะครับ ที่เราจะมาดูการติดตั้งแผ่นนะครับ คลิปแรกก็จะเป็นคลิปที่ นำเข้าแผ่นยางรีไซเคิลนะครับ ของ แบรนด์ XCMG นะครับ เข้าที่หน้างานบริษัทอุบลสถาปัตย์นะครับ เป็น EP ที่ 2 นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมการติดตั้ง นะครับ ว่าความคืบหน้าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากผ่านไปประมาณ 5 วันแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ ติดตั้งได้ 4 ชั้นแล้วนะครับ เป็นแผ่นหลักนะครับ ตรงนี้ยังเป็นแผ่นหลักอยู่นะครับ แผ่นรีไซเคิลจะอยู่ข้างหลังนะครับ ตอนนี้กำลังยก ทั้งหมดของแผ่นนี้จะมีอยู่ 7 ชั้นนะครับ จะสูงมาก นะครับ อันนี้เป็นถังยางของเรานะครับ นี่นะครับ ของก็ยังระเกะระกะอยู่นะครับกำลังประกอบเหมือนจิ๊กซอว์เลยนะครับ มีรหัสนะครับ แต่ละรหัสนะครับ ต้องดูรหัสดีๆนะครับ มีคนจีนมาคอยกำกับนะครับ คนจีนนะครับ กำกับ นี่นะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เลย เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่า จะถ่ายให้ชมหมดได้หรือเปล่านะครับ มันกระจายกันมากเลย ชิ้นส่วน อันนี้เป็นไดเออร์นะครับ อันนี้เป็นถัง น้ำมันเตานะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เพิ่งได้4ชั้นนะครับ ทั้งหมด7ชั้นนะครับ กำลังค่อยๆยกนะครับ อุปกรณ์เยอะมาก ตอนนี้ก็ กำลัง เชื่อมฐานรากนะครับ ที่นี่เขาจะใช้เป็นเชื่อมนะครับ แผ่นเพจรอง นี่นะครับ ตัวนี้ได้เสริมแผ่นเพจนะครับ เพราะว่า ระดับมันไม่เท่ากันนะครับ ฝั่งนี้ไม่ได้เสริม ไม่ได้เสริมนะครับ ฝั่งนี้ กำลังเชื่อม นี่คือรหัสต่างๆนะครับ เดี๋ยวพาไปชมแบบนะครับ แบบเขาแปลกมาก ไม่เหมือนที่เราเคยเห็นนะครับ นี่คือบันไดนะครับ บันไดต่างๆ นี่คือน็อตนะครับ น็อตเยอะมาก น็อตตัวผู้ตัวเมียนะครับ นี่เป็นน็อตตัวผู้ นะครับ ทุกขนาดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูแบบนะครับ นี่แบบอยู่นี่ วางทิ้งไว้อยู่นี่เลย นี่คือแบบของเขานะครับ มาอย่างนี้เลยนะครับ ไม่เหมือนแบบทั่วไปที่เราเคยเรียนมานะครับ คนไทยเคยเรียนมา ผมก็ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีรหัสนะครับบอกเหมือนที่เราดูเมื่อกี้นะครับ รหัสขา แบบคืออย่างนี้เลย ครับ นี่อันนี้เป็นแผ่น รีไซเคิลนะครับ ตอนนี้เราตั้งได้ถึงตรงนี้นะครับ นี่คือชั้นที่4คือ1 2 3 4นะครับ เหลือชั้น5 6 7นะครับ โอเค นี่นะครับ แบบเขาจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวพา ไปดู เขากำลังตั้งขานะครับ ขาของแผ่นรีไซเคิลนะครับ อันนี้เป็นรถเครนเราเองนะครับ ดูใกล้มากไม่ได้นะครับ อันตราย นี่นะครับ กำลังยกขานะครับ นี่นะครับเขาจะประกอบข้างล่างก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยยกขึ้นไปครั้งเดียวนะครับ ระดับ วิศวกรเป๊ะมากนะครับ วิศวกรของจีน เป๊ะจริงๆครับ บวกลบได้ไม่เกินประมาณ2 มิลลิเมตรนะครับ เพราะว่า เขาแจ้งมาว่ามันสูงมาก ยิ่งสูง ยิ่งพลาดยิ่งจะล้มเขาบอกนะครับ ก็ต้องเชื่อฟังเขานะครับ นี่คือถัง black filter ถังกรองแล้วก็ตรงนั้นก็เป็นท่อนะครับ ท่ออากาศท่อลม ต่างๆนะครับ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมด นี่นะครับ คนจีน นะครับ สอบถามจากทาง ผู้ติดตั้งนะครับ วันละ200 เหรียญนะครับ ก็คูณประมาณ35นะครับ ก็ 7,000 กว่าบาทนะครับ ต่อวัน คนจีนคนนี้นะครับ ค่าแรงที่เขามาควบคุมการต่อจิ๊กซอว์แผ่นพวกนี้นะครับ นี่คือรหัสต่างๆนะครับ ที่เขาเขียนไว้ ที่เราดูในแบบเมื่อกี้นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวถ่ายให้ดูตรงนี้ด้วยตรงนี้เป็น หม้อแปลงนะครับ แผ่นรีไซเคิลขนาด2 ตันของเรานี้นะครับ จะใช้หม้อแปลง 850 kVA นะครับ แพงมาก แล้วก็ใช้กำลังไฟสูงมากนะครับ เพราะว่า ถังยางของเราเป็นแบบไฟฟ้านะครับ เป็น electric ทั้งหมดเลย ถังยางถังน้ำมันเตาระบบท่อ ทุกอย่างฮีเตอร์ต่างๆนะครับ ระบบไฟทั้งหมดนะครับ นี่นะครับกำลังตั้ง อันนี้เป็น dryer ครับตัวนี้เป็น dryer แผ่นหลัก ครับ ถ้าเป็นแผ่นรีไซเคิลก็จะมีโซ่นะครับเพราะว่ามันต้องเผา กากยางนะครับ ก็จะทำไม่ให้ติด ครับเดี๋ยวถ่ายให้ชมนะครับ อันนี้เป็นแผ่นหลักนะครับ dryer นี่นะครับ อุปกรณ์ที่รอประกอบนะครับ ยังเหลือเยอะนะครับ ใช้เวลาประมาณ1 เดือนนะครับ อาจจะเป็นรูปเป็นร่างตรงนี้ก็จะเป็น ระบบ hot oil นะ น่าจะใช่ นะครับ หรือเปล่าไม่รู้ ต้องรอ วิศวกรคนไทย มาอธิบายอีกครั้งตรงนี้นะครับให้ชม นี่คือ ตัวที่จะเป็น dryer ของ แผ่นรีไซเคิลนะครับ เลยจะมีโซ่นะครับเพื่อไม่ให้ ยาง นะครับกากยางที่เราเผาติดนะครับ แต่ก็จะมีติด อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับ มีติดอยู่แล้ว ครับอุปกรณ์ก็จะประมาณนี้นะ ตรงนี้เป็น crusher นะครับตรงนู้นเลย crusher แยกกากยางนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถังยาง ของเรานะครับ2 ถังนะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ นี่คือระบบของเขานะครับ นี่นะครับ อุบลสถาปัตย์เรา <laughs> ลงทุนนะครับกับ แผ่นมากๆนะครับเพื่อให้ได้คุณภาพ นะครับ เพื่อจะได้ทำงาน อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ โอเคประมาณนี้นะคลิปนี้เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไง จะถ่ายให้ชมอีกนะครับ โอเค